ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ อยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor ช็อปนะฮะ บริการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้เราอยู่กันใน ID Moon กระปะกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาขอโทษทุกๆคนนะฮะ <laughs> เรียกได้ว่านะฮะ ID พังเพราะความโลภของตัวเองล้วนๆเลยนะ ก็ใครที่ได้ติดตาม ID Moon กับปะที่ผมลงไปเปิดตอนแรกเราเปิดกันไป 3,000 นะ ได้หมวกมา 1 ได้ 6 ดาว ได้ 8 ดาวกล่องการันตีคือที่คาดผมเนาะแล้วมาเปิดเรนเจอร์นะฮะ มาเปิดเรนเจอร์100 กว่าใบ ไม่มาสักตัวเลยนะฮะ ตู้เพิ่มโอกาสนะ แล้วก็ใช้ ruby ในระบบ iOS ไปอีก 1,200 ruby ก็ไม่ออก และคลิปล่าสุดเปิดไปอีก 2,000 นะฮะ รวมเป็น 5,000 ruby สิ่งที่ได้มาอันเดียวคือที่คาดผมจะกล่องการันตี และในขนาดนั้นช่วงเวลากลางคืน ผมเล่น ID นี้อยู่ทั้งวันไง ด้วยความที่เราอยู่ ID นี้ตลอด มือมันไม่ไหว ผมอยากจะตีมือตัวเองมันไม่ไหวจริงๆฮะ คือแบบ มือมันว่างอ่ะ มันมีรูบี้อยู่ประมาณ 4,000 กว่า ผมเอา 4,000 กว่าเนี่ย เปิดเกียร์จนกล่องการันตีเลือก แล้วก็ได้อันนี้มาเลย ผมเลือกมาเลยฮะ เป็นในส่วนของเข็มกัดรอยนะ ก็เลยไม่ได้มีคลิปให้ดูกันนะฮะ คือตอนแรกกะว่าจะเก็บไว้เปิดคริสต์มาสเพื่อเอากล่องการันตีทุกอย่างหมดกันเลย เพราะความโลภของตัวเอง ความรีบของตัวเองทำให้แผนเรามันพังนะฮะ ก็เลยได้มาชิ้นเดียว คือสรุปเลยแล้วกันนะว่าผมเปิดไป 6,800 รูบี้ 3 กล่องเนี่ย ผมได้หมวกมาใบเดียว และก็ได้อันนี้ที่คาดหนามเจ้าหญิง 2 อัน เข็มกลัดรอยอันหนึ่ง จากกล่องเลือก โอ้โห ID เป็น 7,000 เป็น 6,800 รูบี้ที่แบบโคตรเกลือนะฮะ แล้วก็ไม่พอแทนที่ผมจะเก็บรูบี้ไว้ ถ้าผมแบบเก็บบี้ไว้ผมจะเหลือประมาณ 3,000 บี้เอาไปเปิดคิดได้ หัวร้อนอีกนะ เปิดเกียร์หัวร้อน ก็เลยเอาเปิดเรนเจอร์นะ แต่ทุกคนก็จะเห็นแล้วนะครับว่านี่ฮะ ผมได้ตัวแม่ยอมาแล้ว ถามว่าแม่ยอเนี่ยได้จากไหน ไม่ได้ได้จากการเปิด 300 บี้นะฮะ ได้จากกล่องการันตี โอ้โห แบบออกมาจากกล่องการันตีตัวเดียวเห็นไหม ผมเปิดไป 100 ครั้งได้มาจากกล่องการันตีนะครับ แล้วก็ ตัวละครที่ได้มาจากการเปิด ruby คือตัวนี้เลยฮะอาเนียซึ่งใจถามว่าอยากได้อาเนียเป็นหลักไหมไม่ได้อยากได้อาเนียเป็นหลักอยากได้ยอเป็นหลักแต่ได้มา2ตัวนี่ฮะ ได้อาเนียมา2ตัวนะครับซึ่ง มันเป็นความโลภของผมเองและตอนนี้ผมมี ruby อยู่แค่นี้ก็เดี๋ยวไปเปิดคริสต์มาสอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนนะแต่ก็จะเปิดคริสต์มาสอยู่แล้วก็แบบคือถ้าเราไม่รีบอะถ้าแบบรอเนาะอย่างน้อยมันก็ประหยัดกว่านี้อะผมรีบไงอยากได้เกียร์มืดมาเล่นกับมูลกับปะคนคอมเมนต์บอกเฮ้ยพี่หนึ่งทำไมเกียร์มันเพิ่มมาเรียบร้อยครับจัดไปแล้วนะก่อนที่คลิปนี้นะผมจะขึ้นแม่ยอ9ดาวแล้วมาลุ้นความสามารถเทือกสุดท้ายกันผมมีตั๋ว17ใบเนี่ยเปิดสัก3ครั้งดิดูดิว่ายอจะออกไหมเพราะว่าผมอยากได้ยออย่างน้อยพอ1นะฮะสำหรับ ID ใหม่ๆนะมันจะได้เอามาเล่นคู่กับมูลกับป่าได้นั่นเองนะมา ปึ๊บ แกะเจ้าสำราญคือตู้นี้มันออกยากมากเลยอะผมแบบท้ออะจริง เปิดไม่มาเลยฮะยอตู้นี้ ยอนี้ได้จากกล่องการันตีนะเนี่ยผมแบบอะไรวะ ยอไปไหนหมดอะ มาหน่อยยอ เออ อาเนีย ผมอาเนียพร2แล้วว่ะทุกคน โอ้โหเนี่ย คือแบบ คือยอไปไหนอะผมจะเอายอผมจะทำพรยอฮะทุกคน โอ้ ไอดีนี้ มาหน่อยนะขอหน่อยยออะอาเนียมาแล้วยอมาตาม5ตั๋วสุดท้ายแล้วยังไงยอยอ เรียบร้อยนะฮะไม่ออก <chuckles> นี่แหละครับก็เป็นกันซะอย่างนี้อ่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปิดกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมอยากได้อย่างน้อยพร1 ID อย่างนี้มันจะหากบพรมันยากไงไม่มีแพ็คมาขายด้วยนะครับอ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะวันนี้เป็นวันรีลีกด้วยนะครับผมจะปั้นยอขึ้น9ดาวและเรามาลุ้นความสามารถกันว่าผมจะได้เครื่องสุดท้ายไหมนะแล้วผมมีตั๋ว reset นะฮะตั๋วปลุกพลัง1ใบมาลุ้นกันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราไปไต่ PVP กันถือว่าเป็นการอัปเดต ID ตอนนี้ถือว่ามีตัวแท้งที่ดีแล้วตัว damage ก็มีเกียร์แล้วนะครับมีเกียร์มีอะไรใส่ให้ระดับหนึ่งแล้วนะเหลือแต่ว่าตอนนี้ก็คือปั้นขึ้นมาอย่างอาเนียก็เดี๋ยวรอปั้นขึ้นมากบมีอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว อย่างแรกเลยนะครับเราไปเอาวัสดุอุปกรณ์ก่อนนะครับ ผมจะทำตัว อันนี้คือเป็น พลังใช่ไหมผมเลือกพลังมาก่อน ได้กี่อันไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแต่เลือกมาก่อน อ่ะ ผมเก็บไว้แหละเก็บไว้ก็ตอนนี้แหละนะครับกำลังลังเลอยู่ระหว่างกับปากกับตัวนี้แต่ขึ้นยอก่อน13ทำไมมันไม่ขึ้นนะ <chuckles> เราต้องการไม้กับพลังนะฮะเหมือนอาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับถ้าเกิดแบบเป็นอย่างเงี้ย อ่ะ เลือกไม้กับพลังมา ไม้ ได้ 5 อันเองไหมได้น้อยจังเลย จะครบ 50 ไหมเนี่ย <chuckles> ตอนแรกคิดว่าพอ ตอนนี้เริ่มแอบกลัวแล้วว่ามันจะไม่ครบนะฮะ เฮ้ย อันนี้ได้เยอะว่ะ 30 อันนะ อันนี้น่าจะครบแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ได้เยอะมาก สวยงาม อันนี้ล่ะ เฮ้ย ได้เยอะ ได้เยอะ โอเค ปั๊บ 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 ไม้มา โอเค ได้เยอะครับอันนี้ เป็นอัปเกรดนะครับ โอเค ตอนนี้เราขาด ไม้ 14 อัน โอ้ ไม้ 14 อัน โอเค ได้ครับ เราขาดไม้ 14 อัน อันนี้เลือกได้ 10 ชนิด เลือกได้ 10 ชนิด ปั๊บ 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 โอเค อ่ะ มีไม้ไหม มีไม้ด้วยแต่แบบ ไอ้นี่ไปแล้ว เฮ้ย อันนี้ไง ได้ไหม เฮ้ย ได้นะฮะ นี่เราเก็บอันนี้อีก โอเค สวยเลย จะได้เก็บไว้เลือกอันอื่นบ้างนะครับ มาเก็บฟรีดีกว่า อ่ะ มาครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะได้ยอเฮือกไหม ถ้าได้ยอเฮือกผมบอกเลย เราได้ดันลีกกันมันๆแน่นะครับ ไอดีมูลกับปะนะครับ เรียกได้ว่าเติบโตอีกหนึ่งระดับนะครับ แล้วก็เล่นด่านนี้ สวยงาม เติบโตอีกหนึ่งระดับแน่นอนนะครับ มาเลยลุยโลด เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะ มาครับทุกคน เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ายอของเราเนี่ยจะได้ความสามารถ 9 ดาวอะไรนะ จะได้ความสามารถ 9 ดาวอะไรมาลุ้นกันดีกว่า มาครับทุกคน กดอัปเกรด ลูกแก้วมี 3 ลูกพอดีเป๊ะ <chuckles> คือที่ผมต้องปั้นตัวนี้ก่อนไม่ปั้น มูลกับป่าก่อน เพราะว่าต้องใช้จริงๆ เพราะผมไม่มีแท้งที่มันดีกว่านี้ ต้องตัวนี้เท่านั้นนะตอนนี้นะ เพราะว่าเดนจิก็หาไม่ได้แล้ว มา ขอออกเป็นเครื่องสุดท้ายเลยจบเลยฮะ เก็บตั๋วปลุกพลังไว้ จบเลยเครื่องสุดท้ายมา โอ้ สวยงามครับทุกคนมาถึงเครื่องสุดท้ายเลยเนี่ยแหละนะฮะ เราจะได้เก็บตั๋วปลุกพลังไว้ใช้กับตัวอื่นนะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรากดเพิ่มระดับไปก่อนนะครับ กบไปเลย กบเลเวลวันนี้ เสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ สวยงาม แล้วก็ ลีโอนาร์ดไปเลยนะครับ เหมือนเวลจะไม่พอนะฮะ ต้องขออภัยด้วย 8 ดาว เรนเจอร์ธรรมดา เลเวล เจสสิก้า เอเจนต์ ซอลเราใช้ไหมอะ ซอลมีเยอะมาก อ่ะ แวมไพร์ ไป เฮ้ย ซอลทำไมเยอะแยะขนาดนี้เอาไป <chuckles> ซอลเยอะจัดนะครับ หลุย โอ้โห มี อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยเล่นละกัน เล่นประมาณนี้ก่อนละกัน คือเสียดายนะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บตัวละครทำเลเวลที่หลังกันแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวเราไป PVP กันดีกว่า ไปครับ ไป PVP เนี่ยแหละ โห แต่อยากให้มันเวล106เนาะ แต่ไม่เป็นไร ใช่ไหม ขอล็อกตัวละครไว้ก่อนนะครับ ไป มาฮะ ทิ้งท้าย PVP กันหน่อย ตอนนี้คือผมจากแบบทอง3 ปริ่มๆ ตอนนี้ทอง2และยืนละ รอดันขึ้นนะ ทอง1ทอง1เพชร3ละ สบายแล้วฮะตอนนี้ โอเค มาครับ ลุยกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูนะว่าคอมโบที่ผมคิดไว้นะ ยอเฮือก แล้วก็มูลกับปะ อันนี้คือยังเป็น hyper แต่เป็นพรตัน เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไง จะเล่นได้ดีขนาดไหน นะ โอเค เอามาแทนตัวไหนดีอะ ในอำเภอละกันนะ น่าจะไม่ได้ใช้ละ ใช้ย่อดีกว่า ไปครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เลยครับ สวยงาม อ่ะ ก็นี่ครับ จะตายแล้วก็ติดเฮือกตรงนี้เลย ติดเฮือกให้เราได้เห็นเลยฮะ นี่ครับ เนี่ยแหละ ก็จะช่วยให้เรายื้อ นี่ครับ ยื้อเกมนะฮะ เล่นได้มีตัวยืนอ่ะ เหมือนเป็นตัวยืนที่ดีอีกหนึ่งตัวนะฮะ โอ้โห แต่ก็ยังไม่ไหว นี่ครับ เนี่ย มูลกับปะก็จะคอยแบบทำ damage ไป อันนี้คือ combo ที่คิดไว้ นี่เลย นะ แต่มูลกับปะผมยังไม่เป็น9 max ไง ยังไม่มีเกียร์โดน ก็อาจจะแบบ ยังไม่สุดอ่ะ ผมน่าจะต้องปั้นอาเนียมาเสริมทีมอีกเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เล่นอย่างนี้ไปก่อน เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือ ตัวเขายังโหดอยู่เนาะ หลายตัวนะครับ อ่ะ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อนะฮะ โห คือแบบ ผมว่าผมต้องรีบปั้นอาเนียมาเสริมทีมด่วนๆแล้ว อย่างน้อยเอามาช่วยป่วนก็ยังดีนะครับ ทีนี้ไหม อ่ะ ลองดูนะฮะ มา ผมว่าเดี๋ยวต้องอัพยอ 160 แล้วนะครับ ไป มา ไหวไหมไหวดินี่ครับดันมาแล้ว ก็จะเป็นตัวยืนที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะยอคือวิ่งไวได้กินระยะด้วยอะไรอย่างงี้นี่ครับสบายๆเดี๋ยวผมขออัพสักหน่อยได้ไหมอะ คือแบบ อยากอัพหน่อยอะมันแบบ มันขัดอะครับ <chuckles> เอาตัวอะไรอัพดี ตัวที่จะไม่ได้ใช้ ตัวที่จะไม่ได้ใช้ ผู้จัดการเอาไปเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง เอาจุติไปเลยแล้วกันนะค่อยเก็บจุติที่หลังแล้วกันจริงๆก็เสียดายฮะแต่ไม่เป็นไร ค่อยเก็บกันที่หลัง เอเจนต์ไป แฟรงค์ ลิอาโอเค อ่ะถือว่าสวยงามครับตอนนี้มี7ดาวแม็กสักตัวไหมนี่ไง ใส่ไป โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วคือมันขัดอะครับเวลมันไม่แม็กอะเนี่ยมันจะได้ปล่อยตัวไวๆนะครับมา ไปลุย PP ต่อ ทีนี้แหละตัว160ละเวล มีตัวบินเราข้ามเลยดีกว่า เรายังไม่มีการบินแจ๋วๆนะฮะ ทีมนี้ไหม เดี๋ยวลองดูซิไหวไหม เราก็พอมีเกียร์ระดับหนึ่งโอ้แต่เสียดายได้เกียร์ไม่เยอะได้นิดเดียว เดี๋ยวต้องรอคิดนะเอาเกียร์คิดมาเสริม มา นี่ได้ไหม รู้สึกเหมือนจะไวขึ้นหรือเปล่านิดนึง นี่ฮะเห็นไหมตัวก็จะติดเฮือก การใช้งานประมาณนี้เลย ได้ดันระยะโอ้โห เอาหน่อย ไปครับ ไหวไหมโอ้โหไม่ไหวว่ะ ยังไม่พอยังไม่ได้ตามที่คิดในหัว แต่ถือว่ามีตัวดันที่ดีแล้ว นะ นี่ไงเห็นนะเริ่มละเริ่มละเริ่มดีละ คืออันนี้คือมันติดคือกับปะข้อเสียของเขาคือมันต้อง9แม็ก นะ ถ้า9แม็กปล่อยตัวเร็วๆสร้างกองทัพไวๆอ่ะจะเก่งมากกับปะผมไปเจอมาบนลีกบนมาสเตอร์อย่างเงี้ย9แม็กเกียร์แน่นโอ้โหปล่อยตัวแป๊บเดียวเป็นกองทัพสู้ไม่ไหว นะคือสู้เหนื่อยอ่ะด้วยความที่แบบกองทัพมันตีคลิคลิคลิสเปซสเปซอ่ะ แต่อันนี้คือแบบมันเป็น hyper max เนาะต่อให้มันจะพรตันก็จริงนะแต่มันยังปล่อยตัวแบบไม่ได้เร็วมากก็เลยทำให้ตรงนี้ยังเป็นข้อเสียอยู่ ต้องรีบสร้างกองทัพให้ได้ แต่ผมมีตัวยื้อที่ดีแล้วอย่างแม่ยอเนี่ยยื้อดีเลย มีแบบ เฮือกสุดท้ายนะครับทำให้แบบเราได้เล่นนะครับ โอ้โหโดนน้ำแข็งว่ะ นี่ฮะวิ่งมาชนปึ๊บ วิ่งมาชนนะนี่ฮะ กัปปะเราอยู่ข้างหลังคอยสร้างกองทัพแบบนี้ครับตามที่คิดไว้ แล้วค่อยๆตีค่อยๆตีไป นี่ครับค่อยๆตีไปตีคริธรรมดาไป นี่เห็นไหมนี่ยืนแบบนี้แหละที่ต้องการ นี่ครับ นี่ยังไงบอสมืดก็เหนื่อยอ่ะผมบอกเลย คือปกติอ่ะเราจะกลัวผมอ่ะ สมัยก่อนนะ ID ใหม่ๆอ่ะเล่นไม่มีบอสมืดเหนื่อยและ คนที่มา ดู stream สดก็เหมือนกันนะครับก็คือแบบเฮ้ยโอ้โหแบบบอกเลยว่า ยุคที่ไม่มีบอสมืดอ่ะเหนื่อยฮะสู้ลำบากแต่ตอนนี้อย่างมูลกัปปะมันยังดูมาแทนบอสมืดได้นะใครไม่มีบอสมืดยังเล่นมูลกัปปะแทนได้เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าบอสมืดดีอยู่ไหมบอสมืดดีอยู่ดีทั้งคู่เลยนะครับดีทั้งคู่มีทั้งคู่ก็ดีเลยเก่งเข้าไปอีกนะอ่ะ นี่เลยนะครับ นี่เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ โอเคนี่เลยสวยงาม ส่วนอาเนีย9ดาวจะขึ้นไหมต้องรอก่อนเพราะว่า ลูกแก้วอ่ะผมไม่มีละหาไม่ได้ละ <laughs> มันหายากมากเลยไอดีใหม่เนาะ ขึ้น9ดาวหายากก็ต้องรอนะฮะเดี๋ยวผมค่อยไปดันขึ้นเรื่อยๆเนาะอ่ะโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้มาอัปเดต ID พร้อมขึ้นยอเป็น9ดาวและออกมาเป็นเฮือกสุดท้ายที่ผมต้องการนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับก่อนไปลูกเต๋าสักเกมนะฮะไปออกมาเป็นตั๋วไหมสวยงาม โอเคนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ